เพิ่นก็กำลังอ่า ปิดหาดเด้อพี่น้องเพิ่นก็กำลังเก็บของ เตียงโต๊ะนั่งนะพี่น้องจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้ะ วิวสวยๆเพื่อนๆจ้า วิวสวยงามจ้า บรรยากาศก็ดีเย็นสบายตอนเย็นจ้ะ น่ามาเดินออกกำลังกายเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องจ้ามาเดินออกกำลังกายนำสาวพลอย Norway เด้อจ้ะพี่น้องจ้า วิวบรรยากาศก็สิมีห้องน้ำเด้อจ้ะพี่น้องจ้ามีห้องน้ำเข้าเด้อจ้ะ ต่างชาติคนไทยก็สิมาเข้า ห้าบาทพี่น้องจ้า เข้าห้องน้ำจ่ายห้าบาทพี่น้องจ้า บ่แพงเด้อจ้ะสะดวกสบายพี่น้องจ้ามีทิชชู่มีทุกอย่างเด้อจ้ะมีแม่บ้านดูแลพร้อมพี่น้องจ้า วิวก็สวยๆพี่น้องเพิ่นกำลังปรับปรุงใหม่ ถ้าเลิกอ่า เต้นเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิกวาดทำความสะอาดเด้อจ้ะพี่น้องจ้าพรุ่งนี้เช้าเพิ่นก็สิมา แค่มาเก็บใบไม้ซื่อเด้อพี่น้องจ้าตอนนี้เพิ่นก็เก็บโต๊ะแล้วเพิ่นก็สิเก็บอ่า ทำความสะอาดทุกอย่างเด้อพี่น้องจ๋ามันก็สิดู ดูสวยงามเด้อพี่น้องจ๋า ดูสวยงาม ฝั่งโน้นก็จะฝั่งนี้ก็จะเป็นตึก ตึกคอนโดเด้อพี่น้องจ๋า ฝั่งทางพี่ก็เป็นทะเลเด้อพี่น้องจ๋าวิวงามๆจ้าพี่น้องจ๋า พี่น้องมาก็มารับชมได้เด้อจ้าพี่น้อง พัทยาจอมเทียนไปทางพุ่นก็สิเป็นอ่า พระตำหนักเด้อพี่น้องจ๋า เดินไปข้างหน้านั้นก็จะเป็นพระตำหนักนะพี่น้องจ๋า วิวสวยงามจ้าเพื่อนๆ ยามมื้อแลงเป็นตาย่างอยู่พี่น้องจ๋ามันบ่ฮ้อน ยามมื้อเว็นฮ้อนฮ้อนเพื่อนๆ เพื่อนๆทุกคนจ๋า ฮ้อนมากเลยจ้ะ วันนี้ร้อนเป็นพิเศษพี่น้องมันสิมีเสียงเพลงติด เด้อพี่น้องเด้อ ข้อยก็สิเว้าเสียงอ่าเสียงกบเด้อพี่น้องเด้อเขาเปิดเพิ่นเปิดเพลงอ่าอย่ามันติดลิขสิทธิ์เพิ่นพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ คันเพิ่นบ่เปิดก็สิบ่เว้าดอกพี่น้องจ๋า ขออย่ามันติดลิขสิทธิ์เพิ่นจ้า วิวสวยงามจ้ะเพื่อนๆ พี่น้องจ๋าตอนนี้กำลังย่างออกกำลังกายเด้อจ้ะเพิ่นก็เปิดเพลงใส่ บัดนี้ มันก็สิติดลิขสิทธิ์เพิ่นลุกก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องคันมันมีเพลงลูกอ่าข้อยก็สิเอ่อเว้าเสียงกลบเด้อพี่น้องกลบ เสียงเพลงเด้อพี่น้องมันสิติดลิขสิทธิ์เพิ่น คันบ่มีเสียงเพลงก็ค่อยยังชั่วอยู่ดอกพี่น้อง เพิ่นมากินเหล้ากินอะไรอยู่ทะเลจั่งซี้เพิ่นก็เปิดเสียงเพลงจั่งซี้นะพี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะเมื่อกี้นี่ข้อยเว้าไปแล้ว ขอโทษแล้ว พี่น้องจ๋า ก็มีหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเพิ่นมานั่งทะเลแล้วเพิ่นก็เปิดเพลง วิวก็ประมาณนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามัน มันก็สิสว่างเด้อพี่น้องก็สิสว่างเพราะว่าอั่นเปิดเพลงอ่ะ โอ้สว่างเปิดไฟพี่น้องเว้าผิด เพิ่นก็สิเปิดเพลงเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เปิดเพลงแล้วเปิดไฟเด้อพี่น้องตอนเย็นๆบางทีเพิ่นก็มารีแลกซ์แหมพี่น้องจ๋าเพิ่นก็มาดื่มทะเลจั่งซี้นะพี่น้องจ๋า ก็มาเปิดเพลงเสียง เสียงเพลงสนุกสนานเด้อพี่น้องจ๋ามาเที่ยว ก็ พักผ่อนน่ะพี่น้องจ๋าก็สิสนุกสนานกันเด้อจ้ะ วิวสวยงามจ้ะเพื่อนๆตะวันตกดิน แล้วก็เพิ่นน่ะเปิดไฟแล้วมันสว่างแล้ว มันงามงามน่ะพี่น้องจ๋า สวยงามจ้าสีฟ้าสวยงามมากๆเพื่อนๆจ๋า พ่อแม่พี่น้องจ๋า ตึกก็สวยจ้า บางทีอ่ะ เพิ่นมานั่งดื่มนั่งทะเลเพิ่นก็เปิดเพลงเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าข้อยก็สิเว้าเสียง ดังหน่อยหนึ่งขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า วิวสวยงามจ้ะเพื่อนๆ บรรยากาศสวยจ้าธรรมชาติดีจ้า สิมีเสียงเพลงเด้อจ้าพี่น้องจ๋าทั้งเสียงมอไซค์ ทั้งเสียงเพลงแหน่เด้อพี่น้องจ๋า สาวพลอยนอร์เวย์ก็สิเว้ากลบเด้อพี่น้องกลบเสียง เสียงเพลง วิวสวยงามมากเพื่อนๆ อืมวิวสวยงาม พี่น้องมันก็สิมีเสียงเพลงสำเร็จแล้วเด้อจ้า คันชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์บ๊ายบายทุกคนจ้าบ๊ายบายจ้า